สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พี่บ่าวจะพา ทุกท่านมาร่วมชมพิธีการเรียกขวัญข้าว นะครับ หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนำข้าวเข้าสู่ หมู่บ้านชุมชนหรือว่าเข้าบ้าน นะครับ คนเฒ่าคนแก่ โบราณ นะครับ คนอีสานก็จะมีพิธี อย่างหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจนั้นเขาเรียกว่าพิธีเรียกขวัญข้าวนะครับ พิธีการจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชม ไปดูพิธีการทำของคุณยายนะครับ ที่จะทำพิธีเรียกขวัญข้าวนะครับ ไปดูเลยครับ ก่อนที่จะไปฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ ให้กำลังใจสำหรับพี่บ่าวในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ เชิญเลยครับ ครับนี่คือพิธีการเรียกขวัญข้าวนะครับ โดย คุณยายนะครับ ก็มาดูกันว่าทำอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ดูที่
อิมินา
นะครับ
สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิวสยามะ อิมินาสักกาเลนะ ตังธัมมังอภิวสยามะ อิมินาสักกาเลนะตังสังฆัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธ พุทธังภะคะวะตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัม ธัมมังสันติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นะ อันเทวดาเจ้าบุญสุขษา เจ้าแม่ขอสอบกันให้บุญคุณ บุญเขาบุญนา ลูกหลานได้ น้ำเต็มเต้าเขาก็เต็มกอง ข้าวต้มข้าวหัวข้าวควาย เปียกหัวสันมันหัวสอง มาถวายมันขวา คำพูด เนี่ย ถ้าอยากเขาต้มเขา งัวเขาควาย มาเนี่ยมา
ครับสำหรับการเรียกขวัญข้าวนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีจะมีคำหมากคำพูอาหาร นะครับ อาหารข้าวต้มเขาวัวเขาควาย มีไข่ นะครับ ของหวาน <coughs> ก็จะมีของหวานมีกล้วย นะครับ แล้วก็มีข้าวนะครับ ข้าวในถัง มีธูปเทียนแล้วก็ห่อขวัญข้าวนะครับ อันนี้คือห่อขวัญข้าว นะครับ แล้วก็ตา ขัดตาแหลวนะครับ ก็จะมีขัดตาแหลว นะครับ อันนี้คือกล่องขวัญข้าวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ บรรจุเข้าไปในห่อ ขวัญข้าวนะครับ เมื่อบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็จะ เอาเข้าไปไว้ในห่อขวัญข้าว แล้วก็จะมัดเก็บ
ตอบ มากัน ตอบ มา
เมื่อใส่เข้าไปในขวัญข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมัดนะครับ เพื่อไม่ให้ หลุดออกมานะครับ ก็จะเอา มัดตาแหลว นะครับ เป็นไม้ไผ่ที่สานด้วยลายขัดตาแหลว นะครับ
เรื่อง เรื่องห่วงเขา
ทุกบ้านทุกหลังคาของคนอีสานเมื่อ ทำ ข้าวเสร็จก่อนที่จะนำขึ้นไปเก็บที่ฉางก็จะทำพิธีอย่างนี้เขาเรียกว่า พิธีเรียกขวัญข้าวนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นกำลังใจ สำหรับการทำนา สำหรับข้าวนะครับที่เราจะนำมา บริโภค ในวันต่อๆไปนะครับ แล้วเราก็จะมีรวงข้าวซึ่งเป็นรวงข้าว เรียกที่ เรียกเอารวงที่สมบูรณ์ดีที่สุดนะ นะครับมาเป็นรวงตัวอย่างสักสองสามรวง นะครับ
มาใส่
แล้วก็ประดับไปด้วยดอกไม้ นะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ เจ้าแม่ธรณีน้อยผมยาวลาตะน้อง
แล้วก็จะทำพิธีบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
แม่สถิตอยู่ห้องในวิมันรักษา บัดนี้พวกข้าจะขออัญเชิญมนต์หลวงเกินพ่อแม่
ของ เจ้าแม่ธรณีพระแม่โคสุป
สิเฮ็ดน้ำของเขา
นะครับ
ลูกจังให้เอาคำหาขอคำอาคุณแม่ ผู้เพิ่นคำน้ำให้กิน ผู้เพิ่นคำแผ่นดินให้อยู่ ลูกบ่ขอลบลู่หลวงมอนสิขอสนเปิงเย็น ความจำเป็นอยากอยากมาขอเลี้ยง บ่ได้ขวมบ่ได้กายเชิญมาบอกเรา แม่ธรณีแก่นเอาเจ้าเจ้ารับกันเด้อ ลูกหลาน ได้ เขาเกี่ยวเขาเกี่ยว ก็ขึ้นเราขึ้นลัด มากลุ่มเอาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ให้คำให้คุณมองขึ้นนะ มีความสุข
กรณีนี้เขาเรียกว่าปงพาหวานให้เจ้าที่เจ้าทาง นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธด้วย
จ้ะ เป็นอะไรเจ้าเจ้า แม่ธรณีเพิ่นก็เด้อ ไอ้จมไอ้จมอับจับเอาไว้ ผ้าบานชีผ้ายาชีกอดมาชีกัน ลูกหลานให้แก้ว มาเลี้ยงเพิ่นถือเหี้ยถือคอ ให้คำให้คุณหวนถึงสดจะความ สุขความเจริญ ลูกหลาน ไก่ไก่ก็ได้ มันลูกหลาน หลังเขาขึ้นเรา เอาไปขึ้นได้
อ่าต่อไปก็ จะเอาขวัญข้าวขึ้นเก็บนะครับ เอาขวัญข้าวขึ้นเก็บ จากนั้นก็จะนำเอาข้าวนะครับขึ้นมาที่ ฉางข้าว นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมโออาโมมะโมมา กินใหญ่โบ เจ้าแก่ให้ลง ใหญ่โบแขนหาใหญ่ขาดเพื่อนบ้างเจ้าเป็นอีกขึ้นเยอะมากสาธุ นะ เด็กตั้งไม่
เสร็จแล้วก็เอาขึ้นไว้ในเล้านะครับ หรือว่าที่ฉาง นะครับ เมื่อเอาของหวานนะครับเข้าไป เซ่นไปไหว้ข้างในแล้วก็ จะเอาดอกไม้ออกมา ประดับไว้ข้างนอกนะครับ ดอกไม้ก็จะเป็นดอก ต้นคูณนะครับใบคูณ เพื่อให้เกิดการค้ำคูณนั่นเอง นะครับแล้วก็ของหวาน อาหารข้าวหวาน นะครับ ต่อจากนั้นก็สามารถเอาข้าวขึ้นเล้าได้เลยนะครับ ข้าวก็จะขึ้นเล้าเก็บ ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความ อยู่ดีมีแห้งนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเปิดใช้ก็จะมีพิธีการอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะนำเสนอทุกท่านให้รับรู้รับทราบ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นทุกขบวนการนะครับพิธีเรียกขวัญข้าว ให้ขวัญข้าวจากทุ่งนาเข้ามาอยู่ใน ยุ้งในฉางข้าวนะครับ นี่คือพิธีกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นภายใน ชุมชนอีสานของเรานะครับกับชาวไร่ชาวนาที่เขาทำกันมาเป็นประจำทุกๆปีนะครับก็ ฝาก ทุกท่านนะครับได้ติดตามเรื่องราวดีๆสำหรับพี่บ่าวนะครับที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบรับชมนะครับพิธีการพิธีกรรมของ คนพื้นบ้านของคนในเมืองไทยของเรานะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะ ขออนุญาตลาทุกท่านไปได้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่กดแชร์กดติดตามนะครับให้กำลังใจสำหรับพี่บ่าวที่ทำคลิปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ